หรือนี่ จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของ Dogecoin และ Shiba เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมนะครับในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง Dogecoin และ Shiba Inu Dogecoin และ Shiba Inu ขณะนี้ก็ยังมีการ กล่าวกันเกิดขึ้นในนะครับในโลกโซเชียลมีเดีย นะครับในเรื่องของการชำระเงิน นะหนึ่งประเด็นแล้วเรื่องของ ไอ้ทวิตเตอร์นะครับวุ่นวายเลยนะครับทำให้หุ้น Twitter กับ Dogecoin ก็อยู่ในทรงที่ดี นะครับแล้วก็มีเรื่องของคุณอีลอน มัสก์เอง นะครับเรื่องของโรบินฮูดนะครับคือกะที่จะดันเหรียญมีมอ่ะจริงๆเป้าหมายจริงๆคือชิบะนะครับเต็มที่ เพราะ Dogecoin เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนำให้ราคาชิบะไปนั่นเอง อาดัมแอรอนนะครับเป็น CEO ของโรงหนัง AMC Theater นะครับเป็นโรงหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกและสาขาเนี่ยมากที่สุดในประเทศอเมริกานะครับ ก็ได้มีการ ออกมานะครับ บอกอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับว่าแอปพลิเคชัน ของตนเองเนี่ยเสร็จแล้ว เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่ประมาณเดือนมกราวันที่ 6 มกราคมนะครับก็บอกว่าจะมีการรับแล้ว และจะมีการรับเปิดรับอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม นะครับแล้วผลปรากฏว่ายังไม่มีเรื่องของการ ชำระอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็หวังที่จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเอง นะครับโดยเชื่อมกระเป๋านะครับแล้วก็โปรแกรมเนี่ยหรือหน้าเว็บไซต์ของ BitPay อีกทีนะครับในการชำระเงิน ฉะนั้นเขาก็เลยรอนะครับและก็พยายามที่จะ อัพแอปพลิเคชันให้เสร็จนะครับรวมถึง เทคโนโลยีของ BitPay ด้วยนะครับที่จะมีเทคโนโลยีของ Lightning Network ที่จะอัพเลเวลนะครับเป็น layer ที่ 2 แต่ผลปรากฏว่า มันก็ยังไม่เสร็จจนมาถึงตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเรื่องของ แอปพลิเคชันของตัวโรงหนังเองนะครับใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ย1 เดือนเต็มๆเลย นะครับ ก็ได้มีการโปรโมทออกมานะครับและการโปรโมทครั้งนี้ ยังไม่มีการใช้นะครับแบบอย่างแพร่หลายในประเทศอเมริกา ต้องรอดูรีวิวอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง นะครับแต่ว่าพอทำออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า เขาเนี่ยเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตอย่างเต็มที่ และอันนี้ถือว่าเป็นการกาวอีกรูปแบบนะครับของคริปโตนะครับว่ารูปแบบของการชำระเงินเนี่ยบางอย่างเนี่ยสำเร็จแล้ว เพราะ Bitcoin Ethereum Dogecoin และเหรียญคริปโตตัวอื่นนะครับในยุคแรกนะครับเป็นยุคของการแค่เก็งกำไร นะครับแต่ตอนนี้ยุคเนี่ยมันเริ่มที่จะ มีการเชื่อมอุตสาหกรรมพันธมิตร partner เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อจะทำเขาเรียกว่า productivity นะครับเพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันเพิ่มมูลค่ามากขึ้น ฉะนั้นอีลอน มัสก์ตั้งใจนะครับที่จะ เพิ่มกำลังความกาวของ Doge และจะ Doge เนี่ยจะช่วยให้ Shiba เนี่ย go to the moon ด้วย นะครับเขาก็เลยผลักดันเหรียญ Dogecoin อย่างเต็มที่รวมถึง Shiba ด้วยนะครับให้ โรงหนัง AMC เนี่ยนะครับมีการนำ Shiba เนี่ยไปสู่มือคนธรรมดานะครับหรือเข้ามาสู่โรงหนังบ้างนะครับหรือว่าเป็นพวกวาฬรายย่อยต่างๆเพื่อจะทำให้ ชิบะนะครับมีการหมุนอย่างคล่องแคล่วมากขึ้นมีการใช้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้คริปโตติดอยู่แค่เรื่องของยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับระหว่างการเก็งกำไรกับการใช้ เป็นสกุลเงินอย่างแพร่หลายนะครับถ้าเกิดมันเริ่มที่จะเป็นการใช้ในรูปแบบสกุลเงินอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะทำให้ราคาของ Dogecoin นะครับรวมถึงราคาของ Shiba Inu ดีขึ้นไปตามๆกันนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราก็วางไว้นะครับว่าชิบะเนี่ย ในรอบนี้นะครับราคาจะมาอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์ให้ได้ในรอบกลางปีนี้ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับก็สามารถที่จะติดตาม ได้ใน คลิปต่อๆไปนะครับและสำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักได้มาที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับและวันนี้เราก็หวังว่า Dogecoin นะครับแล้วก็ Shiba เนี่ยจะ go to the moon นะครับ เรามี เหรียญตัวหนึ่งนะครับชื่อ Starnet นะค้ำประกันโดย Shiba เนี่ยแหละนะครับราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันและก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Shiba Inu และ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ